สวัสดีค่ะ ขยันเที่ยวชาแนลค่ะ วันนี้ก็จะพามาดูบอนสีอีกแล้วนะคะ ของหนูเองนะคะ คุณผู้ชมค่ะขยันเที่ยวชาแนลนะคะ มาดูบอนสี ของหนูเองที่ปลูกไว้ บอกว่าจะทยอยลงให้คุณผู้ชมดูนะคะ วันนี้มาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ คุณผู้ชมคะ <laughs> นี่บอนสีของเรานะคะ คุณผู้ชมค่ะอันนี้เขาเรียกว่าแสงพระธาตุค่ะ คุณผู้ชมค่ะ แสงพระธาตุนะคะ คุณผู้ชม นี่สวยเนาะดูดิสวยมากเลยดูดิ สี่ใบก็อีกหนึ่งหลอดนะคะ คุณผู้ชมค่ะ แสงพระธาตุค่ะ คุณผู้ชมค่ะดูดิ สวยงามตามท้องเรื่อง <laughs> สวยมาก เอามาอวดกันอีกแล้วนะคะ คุณผู้ชมดูดิ อันนี้เขาเรียกว่าแสงพระธาตุนะคะ คุณผู้ชม สวยมากเนาะรอบนี้เนาะดูดิ นี่ แสงพระธาตุค่ะนี่แล้วก็ด้วยมาต่อต้นนี้กันนะคะ คุณผู้ชมค่ะ อันนี้เป็นองคุลิมานนะคะ คุณผู้ชม3ใบก็อีกหนึ่งหลอดดูดิ อันนี้ของเราเองนะคะ คุณผู้ชมดูสวยเนาะ สวยๆทั้งนั้นเลยดูดิ สวยมาก อันนี้องคุลิมานนะคะ คุณผู้ชม สวยจริงๆเลยดูดิ3ใบก็อีกหนึ่งหลอด มาดูทุกวันนะคะ คุณผู้ชมค่ะข้าวพอเช้ามาเปิดบ้านก็จะแวะมาดูบอนสีละ สวยมากดู องคุลิมานใบใหญ่ๆสวยๆเลยค่ะ คุณผู้ชม สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ คุณผู้ชม แล้วก็มาต่อต้นนี้เลยนะคะ คุณผู้ชมค่ะ มาต่อต้นนี้เลยอันนี้หมอสีน้อยนะคะ คุณผู้ชม หมอสีน้อยดูใบเขาดิคุณผู้ชมค่ะ ใบเขานี่เป็นรูปหัวใจเลยนะคะ คุณผู้ชมดูสวยเนาะ สวยงามมากดูดิ เป็นรูปหัวใจเลย หมอสีน้อยนะคะ อันนี้เป็นบอนเก่าบอนน่าจะเป็นบอนเก่าบอนเก่าแก่นะคะ คุณผู้ชมค่ะดูดิ เมื่อคืนนี้ฝนตกน้ำยังค้างอยู่เลยดู สวยมาก บอนใบบอนรูปหัวใจเลยนะคะ คุณผู้ชม หมอสีน้อยดูดิ3ใบก็อีกหนึ่งหลอดกำลังแทงหลอดมาอีกแล้วดู สวยมากดู สวยงามตามท้องเรื่อง <laughs> เอามาอวดกันอีกแล้วนะคะคุณผู้ชมคะ ดูสวยงามมาก มาต่อด้วยอันนี้นะคะคุณผู้ชมคะ อันนี้เป็น กุมภกันนะคะคุณผู้ชม นี่กุมภกันเขาจะมีใบอยู่ใต้หูเขานะคะคุณผู้ชมนี่แต่เขาจะมีหูอยู่ใต้ใบ <laughs> พูดผิด นี่นะคะคุณผู้ชม เขาจะมีหูอยู่ใต้ใบค่ะคุณผู้ชมคะนี่เขาเริ่มออกแล้วนะคะหูอยู่ใต้ใบเล็กๆเนี่ยค่ะคุณผู้ชม นี่นะคะ นี่ กุมภกันค่ะคุณผู้ชมสวยๆเลยเนาะดู สวยมาก ดู อันนี้ออกใบเยอะค่ะ 4-5 ใบค่ะคุณผู้ชม กุมภกัน นี่ก็เป็นไม้เก่าแก่อีกไม้บอนสีนะคะนี่ สวยมากๆเลย ก็มีอีก อันนึงนะคะคุณผู้ชมคะ อันนี้ก็จะเป็น อนุมานอมพระพรานะคะคุณผู้ชม นี่3ใบก็อีก1หลอดนี่กำลังแทงหลอดมานะคะคุณผู้ชม3ใบก็อีก1หลอดสวยงามเลยดูดิ ใบใหญ่มากดู สวยงามตามท้องเรื่อง นี่ก็มีอีกต้นหนึ่งนะคะคุณผู้ชมคะ ดูอันนี้เป็นพระพันวษานะคะคุณผู้ชม สวยเนาะดูดิ อันนี้ 4-5 ใบคุณผู้ชมค่ะดูดิใบเขาสวยๆทั้งนั้นเลยดูดิ 4-5 ใบมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยดูพระพันวษานะคะคุณผู้ชมค่ะ นี่เราเอามาอวดกันนะคะคุณผู้ชม หนูจะทยอย ลงให้ คุณผู้ชมดูแล้วกันเนาะว่าหนูมีอะไรบ้างเงี้ยจะไม่ลงเยอะ <laughs> เอาไว้ลุ้นกันว่าเอ๊ะหนูมีอะไรบ้างตัวไหนบ้างนะคะคุณผู้ชมดูดิ อันนี้พระพันวษานะคะคุณผู้ชมดู สวยงามตามท้องเรื่อง แล้วก็มาปิดท้ายด้วยตัวนี้เลย นี่ปิดท้ายด้วยตัวนี้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะอันนี้เขาเรียกว่าเทพเทวานะคะคุณผู้ชมดูใบเขาดีใหญ่มากใบเขานี่ใหญ่กว่าฝ่ามือหนูอีกนะคะคุณผู้ชมค่ะดูดิ เทพเทวาค่ะคุณผู้ชม ดูสวยงามตามท้องเรื่อง ดูเขาออกใหม่อันนี้เพิ่งออกใหม่สวยมากดูดิ เทพเทวานะคะคุณผู้ชม สวยงามตามท้องเรื่องเลยนี่ ปิดท้ายด้วยเทพเทวานะคะคุณผู้ชม ดูสวยๆเลย สวยเนาะ นี่เราเลี้ยงเขาพอเราเห็นเขาสวยสวยๆแบบนี้เราก็มีกำลังใจนะคะคุณผู้ชมคะ นี่สวยๆเลย สวยงามตามท้องเรื่อง โอ้ลมแรงมากเลย แล้วต่อด้วยอันนี้เลยนะคะคุณผู้ชมคะ ต่อด้วยอันนี้เลย อันนี้ดูดิกัดสีสวยมากคุณผู้ชมคะอันนี้เขาเรียกว่าสีปราดนะคะคุณผู้ชม สีปราดได้มาตั้งแต่ต้นเล็กๆนั่นแหละคุณผู้ชมคะดูดิ ตอนนี้เขากัดสีสวยงามมากดูสวยจริงๆเลย สีปราดสวยงามตามท้องเรื่อง <laughs> ดูดิสี่ใบดูมีแต่สวยๆอย่างนั้นเลยดู สวยมากเนาะ โอ้ยสวยงามตามท้องเรื่อง <laughs> ซื้อมาตั้งแต่ต้นเล็กๆนะตอนนี้เขาโตแล้วกัดสีสวยมาก นี่ก็เป็นบอนเก่าแก่อีกบอน ก็เป็นบอนเก่าแก่อีกบอนหนึ่งเลยนะคะคุณผู้ชมคะสีปราดนะคะเนี่ยไม่ค่อยมีกันนะคะคนเขาไม่ค่อยมีกันส่วนมากที่เขาจะเล่นแต่บอนฮิตฮิตติดหูกันแต่บอนแบบบอนเก่าแก่นี่มันไม่ค่อยมีค่ะมันหายากแล้วก็น้อยคนนะคะที่จะมีนะคะคุณผู้ชม นี่มันเป็นบอนเก่าเป็นบอนแก่นะบอนหายากเนาะสวยเนาะดูดิ แต่ละต้นก็สวยๆทั้งนั้นเลยดู สวยงามตามท้องเรื่อง ดูดิสวยมาก <laughs> แต่สวยๆ ค่ะก็หลังจากที่เราพาไปดูบอนสีแล้วนะคะคุณผู้ชมคะ ก็มีหลากหลายเลยเนาะก็มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยหนูจะเอาไว้เป็นแม่พันธุ์นะคะคุณผู้ชมคะก็มีส่วนมากที่หนูสะสมไว้ก็จะเป็นบอนเก่าๆทั้งนั้นเลยนะคะคุณผู้ชมคะ ก็สำหรับถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูหน่อยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูขยันเที่ยวชาแนลแล้วก็ฝากไว้อีกช่องทางหนึ่งนะคะ เพจขยันเที่ยวชาแนลนะคะก็จะมีอัปเดตบอนสีใหม่ๆว่ามีอะไรบ้างบอนเข้ามาใหม่ๆนะคะคุณผู้ชมคะเนาะก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะก็ อยากได้บอนสีอะไรหรืออยากได้แบบไหนอย่างเงี้ยก็สอบถามหนูบ้านได้เลยนะคะคุณผู้ชมคะถ้าหนูไม่มีหนูก็จะไปหาของเพื่อนๆให้เพื่อนๆเขาส่งไปให้คุณผู้ชมนะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูหน่อยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูขยันเที่ยวชาแนลนะคะคุณผู้ชมคะสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะสวัสดีค่ะ สวยๆเนาะดูดิ สวยมากเลยดูดิ เอาไว้เป็นแม่พันธุ์ค่ะคุณผู้ชมคะอันนี้ชื่อเขาดีมากเลยเนาะ ชื่อว่าเทพเทวา เนี่ยดูดิ ชื่อก็งามนามก็เพราะเทพเทวานะคะ คุณผู้ชมดูสีเขาสวยมากเลยดู เทพเทวานะคะ คุณผู้ชมคะสวยจังเลยอะ่ะ <laughs> นี่อันนี้ต้นนึงอันนี้ก็เป็นบอนสีที่หายากเหมือนกันนะคุณผู้ชมค่ะเขาว่าแสงพระธาตุนะคะเขาชื่อว่าแสงพระธาตุนะคะ คุณผู้ชม สวยงามตามท้องเรื่องเนาะสวยหนูชอบมากเลยดูดิมีแต่สวยๆ สวยสวยสวยทั้งนั้นเลย สวยเนาะ <laughs> คุณผู้ชมค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ